จะยอมก้านก่อนถ้ายอมก้านก็ยอมก้าน
เออย้อมก้าน
ได้ยอมก้านยอมก้านเลยไปมาเลย สวัสดีค่ะนี่ก็คือช่อง The Khawnieow
เหนียว
นี่ก็คือพริกสองร้อยเม็ดนะคะวันนี้เราจะมาแข่งกันตอบคำถามกวนตีนนะคะทุกคนมีคนละสิบคำถามแล้วใครแพ้เนี่ยใครภายในแต่ละคำถามใครตอบไม่ได้ก็จะให้กิน
ไม่อยากจะคิดเลยครับ อืมพริกสองร้อยเม็ดนะครับ
กิน ส้มตำพริกสองร้อยเม็ดนะคะใครคิดว่าเราใส่ไม่ครบสองร้อยเม็ดไปดูคลิปที่เราตำได้เลยค่ะโอเคค่ะนี่ก็คือพริกของเราเดี๋ยวเราจะนับให้ดูเลยว่ามันสองร้อยเม็ดจริงๆหนึ่งสองสามต่อไป
ฮ้อนฮุกขี้หยกโยก
อีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเลขอีกห้าสิบสองร้อยอีกห้าสิบเป็นสามร้อยเอ้ยหนึ่งสองสามห้าสิบเป็นคนตำ
เพื่อคลิปที่ดีเราก็ต้องทำให้มันจริงๆนะครับ กินจริงด้วย กับนี่นะมึงฮ้อนฮุกขี้หยกโยก กินพริกยังมหาโหด
หนึ่งร้อยเมตรผ่านไป
อืมแสบจมูกไหมครับ มันร้อนมาก มันเผ็ดมากนะเนี่ยหนึ่งสอง
สองร้อยอ่ะโอเคก็หยุดจบไปแล้วอันหยัง
พูดไปพูดไม่เออ
อ่ะกว่าบอกว่าจะได้ก็ว่า
ถ้าถ้าตอบ
แล้วเอาหัวเปิ่นไปหยัง
<laughs> ถ้าตอบกันเสร็จแล้วนับคะแนนแข่งกันนะครับ ว่าถ้าใครได้เยอะที่สุดก็จะชนะ แล้วก็คนที่แพ้ก็จะโดนลูกโป่งน้ำปลานะครับ
ลูกโป่ง
มันแน่
ก็คือถ้าใครถ้าใครแพ้ก็จะได้ได้ขวางเออได้โดนลูกโป่งน้ำขวางแหม
อืม
อืมโอเคมาใครจะได้เริ่มคำถามก่อนมาเอายิงจุบ
อืม
โอ้
เอาไหมเอาไหม
<laughs> มาหนึ่งสองสามมันมันอีนี่อี อีนี่มันอ่านน่ะเอาเอาไหมเอาไหม
เออเอาแล้วพอแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
มา
อ่ะใครถามเอากระชนะได้ถามก่อนน่ะ
มีกี่ข้อสิบข้อเนาะ
อืม
อ่าข้อแรก ว่ายน้ำท่าอะไรใส่หมวกกันน็อก
ว่ายน้ำถ่ายอย่างใส่หมวกกันน็อก ว่ายน้ำท่าอะไรใส่หมวกกันน็อก
ท่าอะไรครับ
ท่าอย่างวะ
หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่ายน้ำถ่ายอย่างใส่หมวกกันน็อก
อ่าตอบมา
ท่าหมา
ผิด
เอาเปิดสามารถตอบได้หลายรอบ
ได้สามรอบ
ท่าท่ามันเป็นมันเป็นคำตอบเกี่ยวกับอย่าง
เอามาบอก
เออได้ได้ท่ารถ
มาทุก
ท่าแมว
แหมหมดแล้ว กินแน่นอน
ท่าอย่าง
ถ้าจะบ้า ถ้าจะบ้าแล้ว อย่า
อืม
อย่ามองนั่น น่าจะห้าข้อแหละคนมาน่าจะอยู่ไปถึงสิบข้อ
คำถามเปิ้ลจะไปเหมือนของเปิ้ลมีคนสิบคนอยู่บนตึกสูงจะมีกี่คนที่ตกตึกลงมา
ก็มีคนเดียวเนาะ
คนใคร
คนที่เก้าครับ
ผิด
ยัง
ผิดค่ะ
ทำไม
ผิด จะต้มก็จะต้มเล่นสองข้าง
มีเอาฟังคำถามไหม
เอ้ากะมีคนสิบคนอยู่บนอยู่บนตึกสูงจะมีกี่กี่คนที่ตกตึกลงมา
ก็มันมีไข่โต๊ะของมันจีได้
ย้อมเลยเหมือนกัน
โดดโดด เออเออยังก็
เอา
ก็ตอบได้สามครั้งอ่ะ
เออกระตัวตัวแม่มสองข้างอ่ะ
เออก็มัน ก็มันมีใคร อย่างก็หนักก็มีใครตกเนาะเพราะว่า มันไม่ได้มีคนไหนที่จะโดนด้วย
กระพีดไง
เออ
ยอมยัง
ยอม
มีสองคนนะคะที่ตกลงมาคือคนที่หกกับคนที่เก้าหกภาษาเหนือคืออย่าง วิ่ง
เออ
หกก็คือวิ่งคนที่วิ่งก็คนที่เก้า
ก็มันจะได้กระโดดเลยเนาะ
เอ้าคนที่วิ่งอ่ะวิ่งมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเลี้ยวกว่าเก้ากะ เออมากินเลย
เออ
หกภาษาเหนือก็คือเก้านะคะเออหกภาษาเหนือก็คือวิ่ง หกหกก็คือวิ่งอ่ะ อืม เอ๊ะกินนักนักแต่ที่เป็นกินนักเลยนี่
มันเพชรกับมันเพชรเลย
เออแต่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 
อืม
เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าใครตอบผิดให้ให้คนที่เป็นคนถามคำถามอะค่ะเออเป็นคนตักให้คนที่แพ้กินนะคะเอาแบบนี้ดีกว่า อ่าโอเคต่อไปคำถามต่อไปเป็นถาม
เปิ้นกระถาม
<laughs>
เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้า
ก็อะไรมีเสาไฟฟ้า เกาะกลางถนน เป็นไง
เออ
เปลี่ยนกติกาใหม่ก็คือเราก็โชคดีไปเลยนะคะ เอาทำไมถึงเป็นเกาะกลางถนนนะ
เกาะกลางถนนมันมี กลางถนนนะมันมีเสาไฟฟ้า เนี่ยจะได้
เอาก็กินตีเปิ้ลตักเพื่อไงเนี่ย
มันจะเบื่อไปก่อแสง
อ๋ออ๋อ
ที่ไข่ที่มันนะ
อ๋ออ๋อเพียเพียเปิ้ลนั่นเนี่ยเพียเปิ้ลตอบกันเนี่ย
อือหือ
อื ม สุดจัดเลยเพราะอะไรยี่สิบลบสิบเท่ากับสิบห้า เพราะอะไรยี่สิบลบสิบเท่ากับสิบห้า
เพราะอะไรยี่สิบลบสิบเท่ากับสิบห้า เพราะมัน มันมีผล
ผิด ทำสองกรัม เพราะอย่าง
หมอหู ยอม
ยอมกะ
เออ
เพราะตุ๊ดตอบ ลงหวานเหรอ
เพราะตุ๊ดตอบห้า
เออเออสิบห้า
อะไรวะ
ทำทำ อ่าอาร์ตผิดอีกแล้วนะคะ
เพชรอะ
อ่ะ
พี่กะ
เอาก็กินไปกะ หืมสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราจะเอาน้ำให้เขากินอีก
อืม คำถามที่สามนะครับ แกงเขียวหวานทำอะไรถึงจะอร่อย
แกงเขียวหวานทำอะไรถึงจะอร่อย
หนึ่ง
ผังแกงอะไรเออแกงเขียวหวานทำอะไรถึงจะอร่อย อ่ะอย่างแกงเขียวหวานเนี่ยอย่างถึงจะอร่อย
เออทำอ่ะ
กินกะ ก็กินไง
ชี้คอหมดแล้วถาม
เอาเอามาได้พอเลยยิ่งว่าทำอะไรถึงจะ ก็มันแบบกินน่ะถึงจะอร่อยอ่ะ โอ้ยอาทิตย์อีกแล้วเออแสงตอบได้อีกแล้วนะคะทุกคนอืมเป็นคนถามแท้ๆเนาะเอาเดี๋ยวจะเอาเส้นกับเพาะนี่นี่ เอากับเส้น อ่ะ
หนักไป
อ๋ออ๋อ อืม ป่ะต่อไปมันถามตัว ถามว่า ไก่อะไรเป็นฆาตกร ไก่อะไรเป็นฆาตกร
ไก่อย่างบะ
ไก่อะไรเป็นฆาตกร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไก่อะไรเป็นฆาตกร
ไก่ย่าง
ผิด แถมสองกำ
ไก่
แหมสอง
ไก่ค่ะ
ผิดแหมกำหนึ่ง
<laughs> วะ
อุ้ย แหมกำหนึ่ง ปากห้ามบอก ไก่ยัง
ไก่ เค เอฟ ซี
ผิด
ไก่ยัง
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ทำไมคิดว่าได้วะ
เอา โอ้ยอาจกับมาได้อยากบอกตัวว่าโง่อีนะ
อืม
อ่า อ่าเอาไป
ขอเป็นคำถามสุดท้ายเลยก่อน
มาได้ อืมอืมอืม อืม เยอะๆจ้า มาอย่าเพิ่งเสียเวลาเกิดถามกันมาเลยดีนะบ่บ่มีกติกาให้ห้ามกินน้ำ
ว่า เดี๋ยวอีบอกทำเป็นแกล้งว่าคนเจ็บกล้องเจ็บอันนี้ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่คนดูเขาจะพอ
โอ้แล้วจะเนี่ยจะได้ไม่เร็วเนี่ยแฟนแทน
เออไม่ใช่ก็ต้องเราลงนำกองนั่นแหละแต่ว่านับคะแนนท่าน
เออบอบอกกับถามคำถามเนี่ย
ทำเหมือนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุมาเนี่ยมันมีจุดสนใจให้เขาเข้ามาพอเข้าใจก็ เหมือนเขาจะตายเลยอ่ะแล้วสุดท้ายเขาก็เฉลย จะตายแล้วมันเดียวไหม
เพื่อคีบว่ะอ่ะ
เอาหูแล้วกัน เพชรอ่ะ
ไอ้เหี้ยวะถ้าต้มถามนี่มันถามอยู่สามสี่คำถามอยู่อ่ะ
กับพริกถึงนั่นกินพริกอ่ะ
เฉลยกันไปเลยนะ
เออเนี่ยอันนี้เป็นถามถามตัวต่อไปตัวก็ถามเปิ้นนะ
ไหวแล้วฮะ เจ็บป่องไอ้
ทีนี้จะได้ไหมเดี๋ยวเนี่ย
ไอ้จะเนี่ยได้กับท้ายอ่ะ ท้ายอยู่อ่ะ
เออ
เพชรเหมือนเดิม
มาตัวละตัวถามพ่อถามมันมา
ยังตัว
ก็ตัวตอบมาได้คนเดียวแล้วเปิ่นตอบได้อ่ะ
กับคำถามตัวเป็นคำถาม หามาจากที่มันมีอยู่จากเปิ้ลนั่นแหละ
เอ้าก็เปิ่นมาจะได้หาคนเดียวเปิ่นเฮือบ่บีมหาเฮือคำถามเนี่ยมันมันถามเปิ่นนะแล้วเปิ่นก็ตอบอ่ะ เออแล้วเปิ่นก็อันนี้อ่ะเปิ่นก็จดมา บ่จะถามละออนมันนั่นเลย
อืม อ่ะ ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
เออปลาอย่างไม่สมาคะแล้วอะเราจะปลาคาบเนาะ
อืม
ปลาเก๋า
อืม
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ ปลาไม่ไหว ปลาตาย ก็ตัวเอาคำถามไงว่าถามปะนะ
ไอ้อย่างวะ
เขามามามีเขาถามแล้วอ่ะ อืม
โอ้โหอันบกินก็ได้พริกสองร้อยเม็ดอะ ฟางลูกโป่งมีตัวไหน
เยอะอยู่
เยอะแหละ
มันฮ้อนเออเจ็บท้องนั่นเนี่ยเพื่อคลิปที่ดีเราก็ต้องทำให้มันจริงๆนะครับ
อู้
ถ่ายคลิปไอ้บงเนี่ย มันน่าดูตรงไหนอ่ะ
เออในคลิปนี่หาคนพอหนักนะ ถ้าจะตัดทิ้งออกจากส่องไปเลย
อืม
ทิ้งบ่ต้องใจน้ำสกุล ที เค เอ็น เดอร์ Khawnieow
อันเพชรอ่ะ
จะยอมก้านก่อนถ้ายอมก้านก็ยอมก้าน
เออยอมก้าน
ได้ยอมก้านยอมก้านเลยไปมาเลย
เพชรอ่ะ
ไปมาเลยยอมก้านแล้ว
อืม
อาแพ้นะคะ ไหนฟัง ลูกโป่งนั่นมีไหน กติกามันก็คือกติกาเนาะไหน
อันนี้ยังไม่ใส่
เออ
จะใส่เพิ่มก็
เอาเอี้ยเอาเอี้ยก็ได้อาร์ตเขายอมแพ้นะคะเขากินเผ็ดไม่ได้นี่ ไป เอาไปเลย
อ๋อ
คืออาร์ตยอมแพ้นะคือมันฟอสแล้วก็มันไอ้แต่ละพัดเยอะแยะค่ะบอกว่าคลิปไร้สาระคงไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ย
ปวดท้อง
ถ้า ถ้าคนดูเยอะนะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะเพื่อไล่อาร์ตออกจากช่องค่ะทุกคน ไปไปเป็ดนั่นเลย มาเลย
ห่างๆอ่ะ
มา มาหนึ่งสองสามจับตาดูให้ดี หนึ่ง สอง อยู่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
โอ๊ย
ลงมือได้ลงมือได้อ้าว เฮีย เฮียพี่เฮียพี่พี่ก่อน น้ำมันจะไม่
หมดแล้วค่ะ
ดูลูกนี้ ในหัว หนึ่งสอง หันหลังไปก็ได้ออกแต่อยู่ดึงๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เออมันโดน มันลบอ่ะ มาเนี่ย โอเค มาแบบโทษนะ อ่ะโอเค ก็คือเราได้เตรียมคำถามเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่า อาร์ตอะ เตรียมถามไม่ดีมาเองแหละแต่ว่าแสงอะเตรียมคำถามยากมามันก็โทษเราเนาะว่าเรารู้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก่อน ขอพักขอหาอีกก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย